สวัสดีครับน้องรถบัสครับ เด็กชายภัคพลตันพานิชนะครับ ตอนนี้รถบัสก็ซ่อนน้ำเอกพัดไว้ในกระเป๋าแม่ด้วยนะครับ นี่น้ำเอกพัดครับ ครับเพราะว่าไปทำงานเนี่ยอากาศก็จะร้อนก็ต้องเสียเหงื่อครับ ก็ต้องดื่มน้ำเอกพัดให้ชื่นใจครับ ก็ที่รถบัสเลือกดื่มน้ำเอกพัดเนี่ยครับ ก็เพราะว่าน้ำเอกพัดมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติจริง ๆ ไม่ได้ใส่สารปรุงแต่งอะไรลงไปเลย และเวลาที่รถบัสดื่มเนี่ยก็จะสดชื่นมากๆเลยครับ น้ำยี่ห้อเอกพัดเนี่ยจะมีรสชาติหวานมาจากธรรมชาติเลย โดยไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยจริงๆครับ จากแหล่งข้อมูลของคุณแม่นั่นเอง ซึ่งนี่แหละเป็นจุดเด่นของน้ำเอกพัดนั่นเองครับ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะครับมาดื่มน้ำเอกพัดกันเพราะน้ำเอกพัดเป็นน้ำที่สะอาดมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติจริง ๆ ไม่ได้ใส่สารปรุงแต่งอะไรลงไปเลยนะครับ ถ้าจะเลือกดื่มน้ำทั้งที ก็ต้องเลือกดื่มน้ำที่ให้ประโยชน์มากที่สุดนั่นเองครับ อยากให้ทุกคนมาดื่มกันจริงๆครับ เป็นน้ำที่มีประโยชน์จริง ๆ ครับ